ขอต้อนรับสู่ Escape from Tarkov 101 นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกระสุนในเกมกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่น Tarkov เนี่ยอาจจะงงนะครับ ด้วยความที่กระสุนมีจำนวนค่อนข้างมาก แต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ แบบเข้าใจได้เลย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะแบ่งกระสุนออกเป็น 2 ชนิดครับ ก็คือชนิดเจาะเกราะนะครับ กับชนิดที่ยิงเนื้อนะครับ ก็ตรงตัวเลยครับ กระสุนที่เอาไว้เจาะเกราะเนี่ยก็คือเอาไว้ยิงตัวในส่วนที่มีเกราะนั่นเอง หรือว่าในส่วนของหมวกนะครับ ส่วนกระสุนยิงเนื้อนะครับ ก็ยิงส่วนอื่นที่มันไม่มีเกราะนะครับ เช่นแขนขา หรือแม้กระทั่งท้องหรือว่าหน้านะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีเกราะคุมอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการยิงเนื้อนะครับ
Okay.
โดยที่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยความแรงเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับปืนอย่างเดียวนะครับ
Nope.
หรือว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแต่งปืนนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้กระสุนประเภทไหนนะครับ ถ้าเราใช้กระสุนที่เจาะเกราะมากๆนะครับ เวลาเจอศัตรูที่ใส่เกราะเลเวล5เลเวล6มาเนี่ย เราจะสามารถทำ damage ต่อเขาได้เยอะและปิดฉากหรือว่าฆ่าเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กระสุนที่มันไม่เจาะเกราะเลย เอามายิงใส่เกราะเขานะครับ คือยิงปุ๊บมันจะติดเกราะของเขานะครับทำให้เลือดเขาลดเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับ และเขาก็จะสามารถหันมาสวนเพื่อนๆตายได้ทันทีเลย สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องรู้เลยนะครับ ก็คือปืนที่เพื่อนๆจะเอาลงไปใช้เนี่ยมันใช้กระสุนอะไรนะครับ ก็สังเกตได้จากตรงตัวปืนเลยครับ ทางด้านมุมซ้ายล่างของปืนเนี่ยจะมีบอกนะครับว่าปืนชนิดนี้ใช้กระสุนขนาดไหนนะครับ ในตัวอย่างถ้าเกิดเป็น AKS 74UN ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น 545x39 นะครับ ตรงนี้หรือใครจะ double click ขึ้นมาดูก็ได้ครับผม ในส่วนของตรงชื่อทางด้านบนตรงนี้นะครับ เขาจะมีบอกไว้ให้เรียบร้อยเลยว่าปืนนี้ใช้กระสุนอะไรนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับ แนะนำให้เปิดเว็บนี้ขึ้นมาครับ eftammo.com นะครับ /ammograph นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยนะครับ มันจะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาในส่วนของกราฟครับผม จากที่ผมสอนให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ว่าปืนที่เพื่อนๆจะใช้เนี่ยกระสุนอะไร เพื่อนๆก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมปิดทั้งหมดก่อนนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ 5.45 นะครับ คูณ 39 นี่เราก็มากดเปิดเฉพาะ 5.45 ครับผม แบบนี้ มันก็จะขึ้นตระกูลกระสุนของ 5.45 ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ครับผม ในส่วนของทางด้านคลาสตรงทางด้านขวามือตรงนี้ที่เป็นเส้นยาวๆเขียวๆตรงนี้ก็คือประเภทของเกราะนะครับ ว่ากระสุนนี้สามารถเจาะเกราะคลาสอะไรนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ในส่วนนี้อย่างเช่นอันนี้นะครับคลาส6ถ้าอันไหนอยู่เหนือเส้นตัวนี้นะครับ หรือว่าอยู่เหนือเส้นคลาส6เนี่ยก็คือเจาะเกราะ6ขึ้นไปครับผมอย่างเช่นในนี้มันจะมีตัว PPBS ตัวนี้นะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ดูได้นะครับ มันจะขึ้นรายละเอียดบอกเลยนะครับ ว่ากระสุนตัวนี้สร้าง damage ที่ 37 นะครับ แล้วก็ความสามารถในการเจาะเกราะเนี่ย 62 นะครับ ถือว่าเจาะเกราะคลาส 6 ขึ้นไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วมันก็จะมี detail บอกด้วยนะครับ ว่าโอกาสที่กระสุนจะชิ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม recoil กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะของกระสุนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ระยะทำการ และเราสามารถดูตัวอื่นได้ด้วยครับผม เรียงลำดับลงมานะครับ อย่างเช่นตัว BS ตัวนี้ก็จะเจาะเกราะ 5 ขึ้นไปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ากระสุนที่เจาะเกราะ 5 ขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเจาะ 6 ไม่ได้นะ คือมันเจาะได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลานานเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้ PPBS เนี่ย ยิงคนที่ใส่เกราะ 6 เนี่ย สมมุติว่ายิง 5 นัดเขาตายนะครับ BS อาจจะต้องใช้ประมาณ 7-8 นัดตายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ดูจากกราฟได้เลยนะครับ ว่ากระสุนตัวไหนเนี่ยเจาะเกราะเท่าไหร่นะครับ และเราจะเล่นตัวไหนนะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับ ก็คือสายยิงเนื้อนะครับ ในส่วนของสายยิงเนื้อเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของตัวเลขทางด้านล่างตรงนี้นะครับ 35 40 ที่เขียนว่า damage ตรงนี้นะครับ ยิ่งกระสุนอันไหนนะครับอยู่ทางขวามากที่สุดนะครับ ก็คือจะยิงเข้าเนื้อค่อนข้างแรงนะครับ ก็คือกระสุนยิงเนื้อจะเน้นที่ damage นะครับเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ดูนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างกระสุน HP อันนี้เนี่ย damage เขาจะอยู่ที่ 74 นะครับ ถ้ายิงโดนแขนขาเนี่ยจะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยตายเร็วมากกว่านะครับถ้าเกิดเราเทียบกันนะครับ อย่างเช่น ผมเอากระสุน HP เนี่ยไปยิงใส่แขนศัตรูนะครับ กับเอา PPBS เนี่ยไปยิงใส่แขนศัตรูนะครับ กระสุน HP เนี่ยก็จะยิงแขนศัตรูและทำให้ศัตรูตายได้เร็วกว่านะครับ เพราะว่า damage เขาเนี่ย 74 ซึ่ง PPBS เนี่ย damage แค่ 37 นะครับ ตรงนี้นะครับเทียบกันง่ายๆอย่างนี้เลย และเว็บนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆ save เก็บไว้เลยครับผม เพราะมันมีกระสุนทุกอันนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถกดปิดนะครับ แล้วก็ไปเปิดกระสุนที่เราต้องการจะดูขึ้นมาได้ครับผม อย่างเช่น 4.6 ตรงนี้นะครับหรือเราต้องการจะเปิดเปรียบเทียบนะครับปึ๊บขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ กระสุนแบบนี้ แล้วเมื่อเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเลือกใช้กระสุนได้ถูกต้องแล้วนะครับ ว่าจะเอาไปยิงเนื้อ หรือว่าจะเอาไปยิงเกราะนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถไปเลือกในเกมออกมาและเอาไปยิงสู้กับศัตรูได้เลยครับผม ถ้าเกิดคลิปนี้ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วย ใครมีความเห็นเพิ่มเติมยังไงแนะนำไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ หรือว่ากดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเล่นก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย